The Professional สนับสนุนโดย เจ ดับเบิลยู Group Thailand Good Living for Your Life การอยู่อาศัยที่ดีสำหรับชีวิตคุณ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Professional ครับผมพบกันเป็นประจำนะครับ
The Professional ครับ
ทุกวันพุธเวลาดีแบบนี้นะครับสิบเอ็ดโมงห้านาทีครับ
ครับ
ทางททบห้าและ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกพร้อมกันทางไทย
ทั่วโลกใช่
Global Network นั่นเองครับผม
ครับผม
และวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันแค่
สองคน
สองคนเหมือนเดิมนะครับเทปนี้นะครับเป็นเทปถือได้ว่าเป็นเทปสุดท้ายของปีนี้เลย
ครับ ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ครับผม
เราจะส่งท้ายยังไงดี
ทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยพอจะข้ามปีเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องเอ่อรู้สึกอยากรู้อยากเห็นว่าชีวิตตัวเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในปีต่อไปนะฮะคนเกิดปีดวงนี้ดวงนี้ชงไหมจะ
จะดีไหมฉันจะมีแฟนไหมปีหน้า
ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อะไรอย่างนี้
เราก็ได้รับเอ่อเขาเรียกติชมหรือว่าคำคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ทางรายการเราเนี่ยมีการแนะนำนะฮะ
ครับผม
สำหรับว่ามี พ่อหมอ
การเช็คดวงชะตาว่างั้นเถอะ
<laughs> พ่อหมอ
พ่อหมอนะเช็คดวงชะตากันนิดนึงในช่วงปลายปี
<laughs> อ่าอ่า ทีนี้เราก็ได้ติดต่อจอมขมังเวทมาหนึ่งท่าน
ครับอุ้ยขมังเวทเลยเหรอ
<laughs> นะครับก็
ถึงว่าขมังเวทเลย
ก็ถือว่า
ครับ
เป็นมือเขาเรียกว่า
มือฉมังระดับประเทศเลย
ระดับประเทศเลยนะฮะ
ครับผมในช่วงปลายปีนี้นะมีใครบ้าง
อ่า
ในโลกนี้ที่เราจะไม่ดูดวงว่าปีหน้าเราจะเป็นยังไงปีนี้เราดีไหมเราแย่แล้วเนี่ย
ครับ อ่า อ่าอ่า
ปีหน้าฉันจะดีขึ้นไหมหรือปีหน้าฉันจะดวงตกหรือเปล่าก็ต้องมีการเช็คกันนิดนึงนะ
ครับ ใช่
ส่วนมากแล้วเนี่ยโดยมากเลยเขาจะเช็คกันตามโหราศาสตร์จีนพี่สมศักดิ์
อืม
โหราศาสตร์จีนปีชงพี่เคยได้ยินไหมปีชงปีหนุนปีดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมเออเคยได้ยินปีชงอ่าใช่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 
พี่เกิดปีอะไรครับ
ปีรากา
อุ้ยปีละกาปีหน้านี่แหละปีละกา
ดี อ๋อเหรออุ้ยตายละกี่รอบเนี่ย <laughs> กลัวมาก
พี่ขาพี่กี่รอบ ปีหน้าปีละกาครับพี่ซึ่งก็ถือได้ว่าคนที่เกิดปีละกาเนี่ยการที่เราปีเดียวกันกับปีหน้าเนี่ยนะเขาถือว่าชงนะพี่
อ่าใช่ใช่ ครบรอบ ดีไหมเหรอ
เขาถือว่าชงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอจริงป่ะ
แต่ไม่ได้ชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค
เราจะชงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือปีละกา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าปีที่ชงเต็มๆเลยเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของทั้งสุขภาพทั้งอุบัติเหตุทั้งเรื่องการงานความรักต่างๆเนี่ยก็คือปีเถาะเพราะก็ถือว่าปีเถาะปีละกาเป็นปีที่ชงกัน
คือปี อ๋อเหรออ๋อ
ครับใช่ซึ่งตามโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะเขาเชื่อแบบนั้น
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าการที่เราชงเนี่ยนะวิธีการทำอย่างไรท่จะทำให้แก้ชงเนี่ย
ทำไงีฮะ อ่า
ก็คือเราต้องไปไหว้เทพเจ้าไทซวยเอีย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่วัดจีนครับวัดมังกรกำมะลาวะหรือวัดเล่งเน่ยยี่ที่เรารู้จักกันในสมัยนี้วัดจีนต่างๆเนี่ยเขาจะมีให้เรากรอกชื่อเขาทำให้เสร็จเขามีกรอกแบบฟอร์มแค่นั้นเองแล้วเขาจะให้ถาดเรามา
เขาทำให้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวนี้ง่ายจะตาย ใช่ วันนั้นพี่เคยไปเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่จัดการให้เสร็จเลยอ่า
ใช่ครับแล้วเขาแค่เขียนชื่อนามสกุล
ขอนำร่างตัวเองไปให้ได้แล้วกัน
ถูกต้องค่ะไม่แล้วเขามีวิธีนะพี่ก็จะเอาเทียบแดงเนี่ยนะจากที่เราเขียนชื่อเสร็จแล้วเนี่ยไปไหว้ต่อหน้าองค์ไทซวยเอียเนี่ยองค์เทพเจ้าไทซวยเอียเสร็จแล้วปัดสิบสองครั้งปัดออกนะครับเหมือนเป็นการปัดเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเอง
อ่า อ่า อ๋อเหรอฮะแล้ว
ใช่ครับผมพอปัดออกไปแล้วเนี่ยทำยังไงพอปัดออกไปแล้วเนี่ยยังเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทุกทีจะปัดแค่สิบสองครั้งแต่ปีหน้าเนี่ยเขาให้ปัดสิบสามเพราะว่าตามปีจันทรคติแบบโหราศาสตร์จีนมีสิบสามเดือนจึงต้อืงปัดสิบสามครั้ง
อ ม สิบสามครั้งอืม
และพอปัดเสร็จก็นำเอาสิ่งเหล่านี้
อ่า
ไปวางไว้ในที่เขาจัดวางไว้พระจีนเนี่ยนะครับก็จะไปสวดแก้ชงให้กับเราแล้วเราก็นำเอาถาดพวกกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษอะไรต่างๆเนี่ยนะไปเผา
อ่า อืม อืม
ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนำเอาของไหว้พวกผลไม้ต่างๆกลับบ้านแล้วก็ไปรับประทานเป็นการเพิ่มความสิริมงคลให้กับตัวเองครับผม
เพิ่ม อืม อืมอืม
ที่อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าพี่อมศักดิ์เนี่ยมีถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์นะ
ครับ ใช่จอมขมังเวท
ปรมาจารย์จอมขมังเวทที่เราจะมาช่วยแนะนำเดี๋ยวเราอุบไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงที่สองครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ก็โฆษณานะฮะในปีนี้เนี่ยเอ่อก็ถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยจะเห็นโฆษณาที่ทำมาโดยที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจน หรือมีจุดมุ่งหมายชัดขึ้น หรือที่กันว่า purposeful นะฮะหรือมี purpose มากขึ้นนะฮะเป็นโฆษณาที่ไม่ได้มุ่งแต่ทำมาเพื่อขายของนะฮะเป็นโฆษณาที่ทำมาเพื่อสังคมก็เยอะ ฝากถึงคนรุ่นใหม่ๆที่ ยังยังไม่ได้เข้ามาในวงการโฆษณานะหรือเพิ่งเข้ามาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการนักคิดนักโฆษณาหรือ creative นะฮะโฆษณาหรือคนในวงการโฆษณาเนี่ยมากขึ้น เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากรรุ่นใหม่นะฮะเราอยากให้เข้ามาทำโฆษณากันเยอะๆ
พอรู้ว่าพี่ๆติดต่อโฆษณาทางด้านนี้มานะคะ รู้สึกดีใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เป็นประโยชน์ เรามีประโยชน์ในการที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าโฆษณาชุดนี้เป็นโฆษณาเกี่ยวกับตามหาคนหายหน้าเหมือนค่ะ เรารู้สึกว่าพอเราฟังสโลแกน พอเราฟังไอเดียปุ๊บอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ช่วยไม่ได้แล้วล่ะเราต้องช่วย
อยากชวนน้องๆหลาย ๆ คนที่ไม่ว่าจะสนใจเรื่องของการโฆษณาหรือว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะ จริง ๆ แล้วการทำงานโฆษณาเนี่ยมันมากกว่าแค่การทำงานโฆษณาในทีวี มันยังโฆษณา มันยังใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปในสื่ออื่น ๆ ได้อะค่ะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองยังแบบมีไฟอยากทำอะไรดี ๆ ที่ไม่ได้จำกัดแค่งานโฆษณาจริง ๆ แล้ว มันสามารถมา adapt กับงานโฆษณาได้เหมือนกัน ก็เข้ามาในวงการนี้นะคะ ยังมีโอกาสดีๆอีกเยอะมากค่ะ
The Professional.